ไทยเดิมอันทรงคุณค่า ในท่วงทำนองอ่อนหวาน ละเอียดละเมียดละไมเปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่งศิลปะดนตรีไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในบทเพลงที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชนิยมเป็นอย่างยิ่ง ได้มีการบันทึก และเป็นหลักฐาน จากแหล่งสื่อสาธารณะระบุว่า พระองค์ทรงโปรดบทเพลงนี้ และในวาระสำคัญหลายครั้งได้ทรงโปรดให้บรรเลงลาวดวงเดือน ถวายเพื่อความรื่นรม ทางพระราชหฤทัย อีกทั้งยังเคย มีการถวายการขับร้องและบรรเลงดนตรี โดยพระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องด้วยทรงทราบดีว่า เป็นบทเพลงที่ พระนิพนธ์ ปีหลวงทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ ด้วยทำนองที่อ่อนโยนละมุนละไม และมีความหมายลึกซึ้งของบทเพลง จึงสะท้อนถึง พระราชอัธยาศัยอันงดงาม และพระราชหฤทัยที่ผูกพันกับศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งอันยากจะหาประมาณมิได้ คณะผู้แสดงจึงได้อัญเชิญบทเพลง ลาวดวงเดือนมาประกอบการแสดงในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายความเคารพสักการะแด่สมเด็จ พระพันปีหลวงด้วยความจงรักภักดี สูงสุด ในและขอให้ ท่วงท่ารำ และทุกทำนองดนตรีในค่ำคืนนี้ จงเป็นเครื่อง สดุดีถวายแด่พระองค์ ผู้ทรงทำนุบำรุงและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยให้รุ่งเรืองสถาพรสืบไป
พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอลา ลวง อกพี่ เป็น ดวงรังเจ้าดวงเดือนเอ่ย โอ ละน้อย น้อยพี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำ น้อยน้อยน้อยโอ้ว่าดึงแล้วน้อ พี่ขอ ลา ลูกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย ขอลา ลา แก้วโบส พี่รักเจ้าน้อ คนตา เรียม จะหาไหน มาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเอ่ย หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นคลายเจ้าสู่ เรียมเอ่ยหอมกลิ่น ครัน หอมนั้นยังบ่เลย เนื้อหอมสามเชยเอ่ยเราละนอ เนื้อหอมสามเชย เอ่ยเราละนอ แก้วโบส พี่รักเจ้าน้อ คนตา เรียม จะหาไหน มาเทียม เจ้าดวงเดือนเอ่ย เกสร เกสรดอกไม้ กลิ่นคลาย เจ้าสู่ เรียมเอ่ยหอมกลิ่น ครัน หอมนั้นยังบ่เลย เนื้อหอมสามเชยเอ่ยเราละนอ เนื้อ ขอน้ำสามเชยเอ่ยน้องละนอ
เทส ครับเป็นการแสดงในชุดที่1นะครับของลูกๆจากศรีสะเกษวิทยาลัย ขั้นรายการนะครับนักแสดงจากอบต.โพสีปรางกู่นะครับขอให้พบกันที่ หน้าเสาธงหรือว่าหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับอบต.